อันนี้กี่บาทคะ
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
หมึกค่ะ อันนี้ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ชื่อว่าหมึกสีเหลืองค่ะ
ชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ นี่ไงหมึกสีอะไรต่อไป เอาหมึกสีแดงดิ อ่ะ
อันนี้กี่บาทคะ
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อันนี้ร้อยแปดสิบบาทนะคะหมึกสีแดง
ค่ะ
ต่อไปนะ
ค่ะ
อันนี้กี่บาทคะ
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อันนี้ร้อยแปดสิบบาทค่ะหมึกสีน้ำเงินนะคะ
แล้วถ้าเอาสามขวดพร้อมกันล่ะคะ หยิบขึ้นมาสามขวดสิคะ จะลดเหลือกี่บาทลูก
อ่ะอันนี้ลดเหลือกี่บาทคะ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
จ้าเอาชิ้นต่อไปค่ะ
อันต่อไป
อันนู้นก่อนเอาสีดำก่อน อืม
อันนี้กี่บาทคะ
อ่า เจ็ดร้อยบาทค่ะ
อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เจ็ดร้อยบาทนี้เขาเรียกว่า
ตลับหมึก
ตลับหมึก
เบอร์อะไรคะ
เบอร์แปดหนึ่งศูนย์
โอ้โห ถูก เอาอันต่อไปค่ะ
นะ
นั่นแหละ
แล้วอันนี้กี่บาทคะ
อันนี้ เก้าร้อยบาทค่ะ
อันนี้เก้าร้อยบาทนะคะเขาเรียกว่าหมึกนะคะ
เบอร์อะไรคะ
เบอร์แปดหนึ่งหนึ่ง
ถูกมากค่ะ แล้วถ้าเกิดเอาสองตลับล่ะคะ
กี่บาทคะ
หันหน้ามาอีกทางหนึ่งลูก
ร้อย
ไม่ต้องเก็บไม่เป็นไรลูก เอาขึ้นมาสองอัน
อันนี้กี่บาทคะ
พันห้าร้อยบาทค่ะ
อันนี้สองอันนี้มันจะเป็นค่าห้าร้อยบาทนะคะ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวรีวิวต่อไปอีกนะคะ บ๊ายบาย
เยี่ยม